คุณเคยคิดไหมว่าการตัดสินใจเพียงครั้งเดียว สามารถเปลี่ยนชีวิตครอบครัวไปตลอดกาล ชายคนหนึ่งไล่ภรรยาและลูกออกจากบ้านเพราะไม่เหมือนเขา10 ปีต่อมา ความจริงที่เขาไม่เคยรู้ถูกเปิดเผยจนทำให้เขาตกตะลึง ลูกๆเติบโตขึ้นอย่างเข้มแข็งภรรยายังคงอดทนและเก็บความรักไว้ในใจ และสิ่งที่เขาเห็นจะทำให้หัวใจคุณสั่นและน้ำตาไหล คุณอยากรู้ไหมว่าครอบครัวนี้กลับมารวมตัวกันอย่างไร ติดตามเรื่องราวนี้ จนถึงวินาทีสุดท้ายคุณจะต้องตกใจและซาบซึ้งไปพร้อมกัน วันนั้นเป็นวันที่อากาศร้อนจัด แสงแดดสาดเข้ามาทางหน้าต่างบ้านเก่าของครอบครัว ชายหนุ่มมองภรรยาและลูกสามคนด้วยสายตาที่เย็นชา เขาเอ่ยคำพูดชัดเจนและไม่ไว้หน้า ภรรยาและลูกทั้งสามไม่เหมือนเขา ไม่เหมือนมาตรฐานชีวิตที่เขาวางไว้ เสียงหัวใจของภรรยาสั่นสะท้าน เด็กๆยืนมองเขาด้วยความสับสนและกลัว ความเงียบกดทับห้องนั้นอย่างหน่วงหนัก ชายหนุ่มสั่งให้พวกเธอออกจากบ้าน ภรรยาเช็ดน้ำตาอย่างช้าๆ เธอหอบลูกทั้งสามออกไปโดยไม่พูดอะไร ประตูบ้านปิดลงดังสนั่น เสียงแผ่นไม้กระแทกพื้นสะท้อนในหัวใจของทุกคน ความเจ็บปวดปกคลุมร่างกายและจิตใจ พวกเขาเดินออกไปสู่ถนนที่ไร้ต้นไม้ใหญ่ให้ร่มเงา ฝุ่นฟุ้งกระจายตามแรงฝีเท้า ลูกคนเล็กนั่งลงบนพื้นถนนร้องไห้เบาๆ ภรรยาก้มลงกอดลูกแน่นที่สุดเท่าที่จะทำได้ อากาศร้อนทำให้เหงื่อผสมกับน้ำตา10 ปีต่อมา ชายหนุ่มยังคงอาศัยอยู่ในบ้านเดิม ชีวิตของเขาเรียบง่ายและเงียบสงัด แต่บางสิ่งเริ่มเปลี่ยนไป จดหมายใบหนึ่งถูกส่งมาถึงบ้าน ชายหนุ่มเปิดมันด้วยมือสั่น ตัวอักษรในจดหมายบอกเล่าความจริงที่เขาไม่เคยรู้ ภรรยาและลูกของเขาไม่ได้เป็นอย่างที่เขาคิด เด็กๆเติบโตขึ้นมีชีวิตที่แตกต่างและประสบความสำเร็จ ภรรยาของเขายังคงรักษาความอบอุ่นและความอดทน ความจริงนั้นทำให้เขาถึงกับหยุดหายใจ ห้องเงียบสนิทเสียงนาฬิกาเต้นดังชัดเจน เขามองรอบบ้าน ภาพเก่าๆของครอบครัวในอดีตผุดขึ้น ทุกคำพูดทุกการตัดสินใจของเขากลับมาหลอกหลอน หัวใจของเขาเริ่มสั่นแรง ความช็อกและความเสียใจบดขยี้อารมณ์ทั้งหมด มือของเขาสั่นเมื่อถือจดหมายฉบับนั้น ความอบอุ่นที่เคยมีในครอบครัวสูญหายไป และเขาเพิ่งรู้ว่าตลอด10 ปีที่ผ่านมา สิ่งที่เขาทำได้ทำลายสิ่งที่มีค่าที่สุดในชีวิตเขา สายตาของเขาพร่าไปด้วยน้ำตา ทุกอย่างเงียบสนิทแต่ความเจ็บปวดเต็มไปทั่วร่าง เขาก้มหน้าลง ความจริงที่เปิดเผยทำให้โลกของเขาเปลี่ยนไปตลอดกาล ชายหนุ่มนั่งจมอยู่กับความเงียบ แสงแดดยามบ่ายลอดเข้ามาทางหน้าต่างแต่ไม่อุ่นใจเหมือนเคย มือยังถือจดหมายแน่นราวกับกลัวจะปลิวไป ภาพความทรงจำเก่าๆผุดขึ้นในหัว เสียงหัวเราะของลูกๆเมื่อตอนเด็ก รอยยิ้มของภรรยาที่เขาเคยละเลย ทุกความทรงจำที่เขาทำร้ายด้วยความเข้าใจผิดกลับชัดเจนขึ้น เขาลุกขึ้นเดินไปที่ระเบียง มองออกไปที่ถนนที่ครั้งหนึ่งเคยพาครอบครัวของเขาออกจากบ้าน สายลมพัดผ่านราวกับพัดเอาความเจ็บปวดบางส่วนออกไป แต่ความจริงที่เพิ่งรู้ยังคงหนักแน่นในใจ เขานั่งลงอีกครั้งมือสั่นเล็กน้อยจากความเสียใจ เขาอ่านจดหมายซ้ำอีกครั้ง เรื่องราวของภรรยาและลูกๆถูกเขียนอย่างละเอียด พวกเขาใช้ชีวิตอย่างเข้มแข็งแม้ต้องเผชิญกับความยากจน เด็กๆเติบโตเป็นคนดีมีความสามารถ และยังรักแม่อย่างสุดหัวใจ ภรรยาเขียนถึงเขาอย่างสุภาพแต่เต็มไปด้วยความเจ็บปวดที่อดทนมาเกือบ10 ปี หัวใจของชายหนุ่มแน่นขึ้นน้ำตาไหลรินลงแก้ม เขารู้แล้วว่าการตัดสินใจเมื่อ10 ปีก่อนทำลายครอบครัวที่เขารักที่สุด ความรู้สึกผิดและเสียใจผสมปนเปกับความตกใจ เขาก้มหน้าลงอีกครั้งสัมผัสความว่างเปล่าในใจ เสียงนาฬิกาเต้นอย่างชัดเจนเป็นจังหวะเตือนใจว่าชีวิตยังเดินต่อไป เขายืนขึ้นอีกครั้งจับจดหมายแน่นกว่าเดิม แสงแดดกระทบหน้าทำให้เขารู้สึกถึงโอกาสใหม่ เขารู้แล้วว่าต้องทำอะไรบางอย่าง ไม่ใช่เพื่อชดเชยอดีตทั้งหมด แต่เพื่อเริ่มต้นใหม่และกลับไปแก้ไขความสัมพันธ์ที่ถูกทำลาย สายลมพัดเข้ามาอีกครั้งแผ่วเบาแต่มั่นคง เขามองออกไปไกลๆเห็นถนนเส้นทางที่ครอบครัวของเขาเคยเดิน ความทรงจำทั้ง10 ปีกลายเป็นบทเรียนชีวิต และครั้งนี้เขาจะไม่ยอมให้ความเข้าใจผิดทำลายความรักอีก น้ำตาหยุดไหลแต่หัวใจยังสั่นแรงด้วยความตระหนัก เขาเดินไปที่โทรศัพท์พยายามติดต่อภรรยา มือสั่นแต่แน่นอนเขาพร้อมแล้วที่จะเผชิญหน้ากับความจริง เพื่อขอโทษเพื่อสร้างความเชื่อใจใหม่ และเพื่อโอบกอดครอบครัวกลับคืนมาอีกครั้ง ชายหนุ่มกดหมายเลขโทรศัพท์ด้วยมือสั่น หัวใจเต้นแรงเหมือนจะทะลุอก เสียงโทรศัพท์ดังขึ้นทำให้เขากลืนน้ำลายอย่างยากลำบาก ปลายสายตอบรับด้วยเสียงที่คุ้นเคยแต่แฝงความระแวง เขาใช้เสียงสั่นเบาๆพูดคำแรกที่รั้งใจมานาน10 ปี คำขอโทษเต็มไปด้วยความจริงใจและความเสียใจ ปลายสายเงียบไปชั่วครู่ จากนั้นเสียงภรรยาก็สั่นเบาๆราวกับน้ำแข็งกำลังละลาย เด็กๆอยู่ใกล้ๆเธอได้ยินเสียงพ่อแต่ไม่แน่ใจว่าจะเชื่อใจได้หรือไม่ เขาพูดอีกครั้งช้าๆและมั่นคง บอกถึงความผิดพลาดที่ผ่านมาความเข้าใจผิดที่ทำให้ครอบครัวแตกแยก ภรรยาหลับตายกมือกุมหัวใจสัมผัสได้ถึงความจริงใจ เด็กๆเริ่มสงบลงฟังพ่อพูดด้วยความระมัดระวัง ชายหนุ่มสัญญาว่าจะเปลี่ยนแปลงตัวเอง สัญญาว่าจะดูแลและไม่ทิ้งพวกเขาอีก เวลาผ่านไปเพียงไม่กี่นาทีแต่เหมือนโลกหยุดหมุน ความตึงเครียดในใจของทุกคนค่อยๆคลายลง เสียงหัวเราะเล็กๆของเด็กคนเล็กหลุดออกมาอย่างไม่ตั้งใจ ภรรยาได้ยินเสียงนั้นน้ำตาที่ค้างอยู่เริ่มร่วงลงเบาๆ หัวใจของเธอเริ่มละลายความโกรธและความเสียใจค่อยๆถูกแทนที่ด้วยความอบอุ่น ชายหนุ่มสัญญาอีกครั้งกับตัวเองว่าครอบครัวนี้จะไม่แตกสลายอีก วันถัดมาเขาขับรถไปบ้านใหม่ของภรรยา มองเห็นบ้านเล็กๆที่อบอุ่นพื้นที่เต็มไปด้วยรอยยิ้มและเสียงหัวเราะของเด็กๆ เด็กๆวิ่งเข้ามาหาเขาอย่างระมัดระวัง แต่เมื่อเขาโอบพวกเขาแน่นๆ ความกังวลและความกลัวก็เริ่มละลายไป ภรรยาเดินเข้ามาสบตาเขาเงียบแต่เต็มไปด้วยความเข้าใจ ชายหนุ่มย่อตัวลงกอดลูกทั้งสามแน่นที่สุดเท่าที่จะทำได้ ลมหายใจอุ่นๆของเด็กๆและภรรยาผสมกันในอ้อมแขน เขารู้สึกถึงพลังความรักที่แท้จริงที่ไม่เคยสูญหายไป พวกเขายืนอยู่ด้วยกันกลางบ้านเล็กๆแห่งใหม่ เสียงหัวเราะเบาๆและรอยยิ้มเต็มหน้าของเด็กๆทำให้ชายหนุ่มรู้สึกถึงชีวิตใหม่ แสงแดดยามเช้าสาดลงบนบ้านทำให้ทุกอย่างอบอุ่นและสดใส ความผิดพลาด10 ปีก่อนกลายเป็นบทเรียนที่ล้ำค่า แต่ครั้งนี้ความรักและความเข้าใจทำให้ครอบครัวกลับมารวมกันอีกครั้ง ชายหนุ่มยิ้มเบาๆน้ำตาที่ตกค้างหายไป ในที่สุดครอบครัวนี้ก็มีโอกาสเริ่มต้นใหม่อย่างแท้จริง เสียงหัวเราะของเด็กๆดังขึ้นอีกครั้งเสียงเต็มไปด้วยความหวังและความสุข และชายหนุ่มสัญญากับตัวเองว่าจะไม่มีวันปล่อยให้ความเข้าใจผิดทำลายครอบครัวนี้อีก พวกเขาเดินเข้าบ้านใหม่พร้อมกัน เต็มไปด้วยรอยยิ้มความรักและอนาคตที่สดใส โลกภายนอกอาจยังเต็มไปด้วยความท้าทาย แต่ที่นี่ในอ้อมกอดของครอบครัวความอบอุ่นและความรักอยู่เหนือทุกสิ่ง เรื่องราวจบลงด้วยความสงบความหวังและบทเรียนของความอดทน หลังจากกลับมารวมตัวกันครอบครัวยืนอยู่ในสวนเล็กๆของบ้านใหม่ สายลมเช้าแผ่วพัดผ่านใบไม้และดอกไม้เบาๆ เด็กๆวิ่งเล่นรอบๆด้วยความสนุกสนานและรอยยิ้มสดใส ชายหนุ่มนั่งลงบนม้านั่งไม้มองลูกๆด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความรัก เขากระชับมือภรรยาเบาๆสัญญาในใจว่าจะไม่ทำร้ายครอบครัวอีก ภรรยานั่งข้างเขากอดเอวเขาแน่นเงียบแต่เต็มไปด้วยความเข้าใจ เสียงหัวเราะของลูกๆก้องอยู่รอบบ้านเสียงนั้นทำให้หัวใจของเขาอ่อนลง ดวงตาของเขาสบกับดวงตาเด็กคนเล็กสายตานั้นเต็มไปด้วยความไว้วางใจ ความอบอุ่นของครอบครัวไหลเวียนไปทั่วร่าง เขายิ้มอย่างอ่อนโยนน้ำตาที่ค้างอยู่เริ่มแห้งไปเอง ในที่สุดเขาได้เห็นผลลัพธ์ของความอดทนและความพยายาม ความผิดพลาด10 ปีก่อนกลายเป็นบทเรียนที่สอนให้เขารู้คุณค่าของครอบครัว ชายหนุ่มหันมามองบ้านใหม่ภายในเต็มไปด้วยรอยยิ้มและเสียงหัวเราะ สวนเล็กๆรอบบ้านเต็มไปด้วยแสงแดดและชีวิต เขาหยุดคิดถึงอดีตและเลือกที่จะมุ่งไปข้างหน้า เด็กๆวิ่งเข้ามาใกล้เขาก้มตัวลงกอดพวกเขาแน่นที่สุด ภรรยายืนอยู่ข้างหลังหัวใจเต็มไปด้วยความภูมิใจ สายลมเช้าและแสงแดดอบอุ่นเป็นสัญญาของชีวิตใหม่ ชายหนุ่มลุกขึ้นยืนมองครอบครัวของเขา เขารู้แล้วว่าไม่ว่าจะเจออุปสรรคใดความรักและความผูกพันจะพาพวกเขาผ่านไปได้ เด็กๆเล่นต่อไปในสวนอย่างอิสระหัวเราะและร้องเรียกชื่อเขา ชายหนุ่มยิ้มและเข้าร่วมกับพวกเขา ทุกความเจ็บปวดและน้ำตาที่ผ่านมาถูกแทนที่ด้วยความสุขและความหวังใหม่ ภรรยายืนดูอย่างอ่อนโยนมือหนึ่งจับมือเขามือหนึ่งกอดลูก เสียงหัวเราะและรอยยิ้มของครอบครัวเต็มไปด้วยชีวิตชีวา ชายหนุ่มมองไปที่ฟ้าแสงแดดสาดลงบนบ้านและสวน โลกภายนอกอาจยังเต็มไปด้วยความท้าทาย แต่ที่นี่ครอบครัวของเขาอยู่ด้วยกันอย่างสมบูรณ์ ความรักความเข้าใจและความหวังกำลังสร้างชีวิตใหม่ ทุกคนยืนอยู่ด้วยกันในแสงแดดแวดล้อมด้วยความอบอุ่นและเสียงหัวเราะ ในที่สุดครอบครัวนี้ก็ได้พบความสงบและความสุขอย่างแท้จริง และบทเรียนแห่งความอดทนความรักและความเข้าใจจะอยู่ในใจพวกเขาตลอดไป ชายหนุ่มนั่งลงอีกครั้งบนม้านั่งไม้ สายลมพัดผ่านแผ่วเบาแต่เต็มไปด้วยความสดชื่น เด็กๆยังคงวิ่งเล่นรอบๆหัวเราะอย่างร่าเริง เขามองดวงตาของลูกแต่ละคนแววตานั้นเต็มไปด้วยความเชื่อใจและความรักที่เขาเคยพลาด ภรรยานั่งข้างๆจับมือเขาแน่นสัญญาในใจว่าเขาจะไม่ทิ้งพวกเธออีก เสียงนกร้องในสวนและใบไม้ไหวทำให้บรรยากาศเต็มไปด้วยชีวิต เขารู้สึกถึงความอบอุ่นที่แท้จริงอยู่รอบตัว ความเจ็บปวดและความเสียใจในอดีตเริ่มจางไป ชายหนุ่มลุกขึ้นเดินไปรอบสวนพร้อมเด็กๆ เด็กคนโตวิ่งไปเก็บดอกไม้เล็กๆจากพื้นหยิบมามอบให้พ่อ เด็กคนกลางหัวเราะและโอบเอวเขาแน่น เด็กคนเล็กซุกเข้ากอดขาเขาน้ำตาแห่งความกลัวในอดีตหายไปแล้ว เขายิ้มและโอบลูกทั้งสามในอ้อมแขน ภรรยามองภาพนี้ด้วยความสุขและความภูมิใจ สายลมพัดผ่านบ้านเต็มไปด้วยแสงแดดอุ่นๆ ชายหนุ่มรู้แล้วว่าชีวิตใหม่ของครอบครัวเริ่มต้นขึ้นจริงๆ เขากลั้นหายใจสูดอากาศบริสุทธิ์และรู้สึกถึงพลังใหม่ในตัวเอง เสียงหัวเราะของลูกๆก้องอยู่ในสวนทำให้หัวใจเขาเต็มไปด้วยความสุข เขาหันไปมองภรรยาสบตาและยิ้มอ่อนโยน เธอส่งรอยยิ้มกลับมาความเข้าใจและความรักเต็มอยู่ในสายตา ชายหนุ่มก้าวเข้าไปในบ้านใหม่รู้สึกถึงความอบอุ่นจากทุกมุม ทุกคนเดินเข้าบ้านพร้อมกันพลังแห่งครอบครัวผสมผสานกับความหวังใหม่ บ้านเต็มไปด้วยเสียงหัวเราะความอบอุ่นและความรักที่แท้จริง เด็กๆเล่นรอบบ้านภรรยายืนมองด้วยความสุข ชายหนุ่มยกมือขึ้นกอดภรรยาและลูกอีกครั้ง เขารู้สึกถึงความอบอุ่นและความสมบูรณ์แบบที่แท้จริง แม้โลกภายนอกยังมีความท้าทาย แต่ครอบครัวของเขาอยู่ด้วยกันอย่างแข็งแรง และครั้งนี้พวกเขาจะไม่ยอมให้สิ่งใดมาทำลายความรักและความผูกพันนี้อีก แสงแดดอบอุ่นสาดลงบนบ้านและสวนเสียงหัวเราะของเด็กๆก้องกังวาน และหัวใจของชายหนุ่มเต็มไปด้วยความสงบความหวังและความสุขที่ไม่เคยมีมาก่อน พวกเขาเดินไปด้วยกันทุกย่างก้าวเต็มไปด้วยความมั่นใจ ชีวิตใหม่เริ่มขึ้นแล้ว และครอบครัวนี้จะก้าวไปข้างหน้าด้วยกันตลอดไป เวลาผ่านไปหลายชั่วโมงแสงแดดยามบ่ายอ่อนลง ชายหนุ่มนั่งบนม้านั่งไม้ในสวนมองลูกๆเล่นอยู่ไกลๆด้วยรอยยิ้ม เด็กๆวิ่งไล่จับกันเสียงหัวเราะเต็มไปด้วยความบริสุทธิ์และความสุข ภรรยานั่งข้างเขาหยิบมือเขาแน่นรู้สึกถึงความอบอุ่นและความมั่นคง เขามองไปที่บ้านใหม่ทุกมุมเต็มไปด้วยชีวิตและความหวัง สายลมพัดผ่านเบาๆพัดเอากลิ่นดินและดอกไม้เข้าสู่ปอด เขาหลับตาสูดหายใจลึกรู้สึกถึงความสงบที่แท้จริง10 ปีแห่งความเจ็บปวดและความเข้าใจผิดกลายเป็นบทเรียนที่ล้ำค่า เขารู้แล้วว่าความอดทนความรักและความเข้าใจสามารถเยียวยาทุกบาดแผล เด็กคนเล็กวิ่งเข้ามาหาเขาโอบคอเขาแน่น ชายหนุ่มก้มลงกอดลูกแน่นที่สุดรู้สึกถึงชีวิตใหม่ที่เริ่มต้น เด็กคนกลางหยิบดอกไม้เล็กๆมามอบให้เขา เขารับไว้ด้วยรอยยิ้มน้ำตาแห่งความสุขไหลเบาๆ เด็กคนโตยืนมองเขาสบตาแล้วยิ้มเบาๆราวกับบอกว่าเราผ่านมันมาได้ ภรรยายืนขึ้นกอดเขาแน่นมือหนึ่งลูบผมลูกๆ เสียงหัวเราะและเสียงลมรวมกันเป็นบทเพลงแห่งชีวิตใหม่ ชายหนุ่มหันไปมองท้องฟ้าฟ้าใสและสดใสเหมือนสัญญาว่าทุกอย่างจะดีขึ้น เขาเดินเข้าไปในบ้านใหม่กับครอบครัวเด็กๆวิ่งเข้าห้องต่างๆด้วยความสนุก ภรรยามองเขาเต็มไปด้วยความเข้าใจและความรัก ชายหนุ่มหันมองครอบครัวทั้งหมด รู้สึกถึงความอบอุ่นและความสมบูรณ์ที่แท้จริง เขากลั้นน้ำตาแห่งความดีใจ และครั้งนี้เขาสัญญากับตัวเองว่าจะไม่ยอมให้ความเข้าใจผิดหรือความโกรธทำลายครอบครัวอีก บ้านเต็มไปด้วยเสียงหัวเราะเสียงพูดคุยและความรัก แสงแดดสาดลงบนสวนดอกไม้เบ่งบานราวกับชีวิตใหม่กำลังเริ่มขึ้น ชายหนุ่มนั่งลงอีกครั้งหัวใจเต็มไปด้วยความสงบและความหวัง เขามองเด็กๆวิ่งเล่นภายในบ้านและรู้ว่าครอบครัวของเขากลับมารวมตัวกันอย่างแท้จริง นี่คือการเริ่มต้นชีวิตใหม่ที่เต็มไปด้วยความรักความเข้าใจและความสุข ไม่มีความเศร้าและความเสียใจใดๆจะมาทำลายพวกเขาได้อีก และชายหนุ่มรู้ว่าตั้งแต่วันนี้ทุกก้าวของครอบครัวนี้จะเดินไปด้วยกัน อย่างมั่นคงและเข้มแข็งตลอดไป ค่ำคืนนั้นเริ่มแผ่เข้ามาบ้านใหม่ถูกโอบล้อมด้วยแสงสลัวจากตะเกียง เด็กๆเล่นเสร็จแล้วกลับเข้ามานั่งใกล้พ่อแม่ ชายหนุ่มนั่งลงกับภรรยาและกอดลูกทั้งสามไว้แน่น ความอบอุ่นของร่างกายพวกเขาและเสียงหัวเราะที่เหลืออยู่ทำให้เขารู้สึกว่าชีวิตกลับมาสมบูรณ์อีกครั้ง ภรรยาลูบหลังเขาเบาๆรอยยิ้มเต็มไปด้วยความเข้าใจ เขามองลูกๆสองมือโอบเอวและศีรษะพวกเขา ความผิดพลาด10 ปีก่อนเหมือนถูกลบออกไปด้วยความรักที่กลับคืนมา เสียงลมพัดผ่านหน้าต่างผสมกับเสียงต้นไม้ไหว แสงตะเกียงสะท้อนบนหน้าต่างทำให้ทุกอย่างอบอุ่นและสงบ ชายหนุ่มสูดลมหายใจลึกความเจ็บปวดที่ผ่านมาเริ่มคลายลง เด็กๆพูดคุยกันเบาๆหัวเราะกับเรื่องเล็กๆน้อยๆของวัน เขายิ้มให้พวกเขาน้ำตาแห่งความสุขค่อยๆไหลลงมา ภรรยาสบตาเขาและพยักหน้าเบาๆเหมือนบอกว่าเราผ่านมันมาแล้ว ชายหนุ่มรู้สึกถึงความเข้มแข็งและความมั่นคงภายในใจ ครอบครัวทั้งหมดนั่งอยู่ด้วยกันในวงกลมราวกับโลกทั้งใบหยุดหมุนเพื่อพวกเขา เสียงหัวใจของทุกคนสอดประสานกันเป็นจังหวะเดียว เขาก้มลงจูบหน้าลูกแต่ละคนช้าๆและเต็มไปด้วยความรัก ภรรยากอดเขาแน่นพร้อมกับลูบผมลูกคนเล็ก บ้านใหม่เต็มไปด้วยความสงบและความอบอุ่น ชายหนุ่มรู้แล้วว่าการให้อภัยและการเริ่มต้นใหม่คือพลังที่แท้จริง พวกเขานั่งอยู่ด้วยกันจนค่ำคืบคลานแสงตะเกียงและเงาของพวกเขาสร้างภาพที่อบอุ่น เด็กๆหลับตาลงในอ้อมแขนพ่อแม่ เสียงหัวใจของครอบครัวกลมกลืนกับความเงียบของค่ำคืน ชายหนุ่มมองออกไปนอกหน้าต่างฟ้าเต็มไปด้วยดวงดาว เขาเห็นความสวยงามที่อดีตไม่สามารถพรากไปได้ ครั้งนี้ครอบครัวอยู่ด้วยกันจริงๆ ความรักความเข้าใจและความอบอุ่นอยู่รอบตัว และในใจชายหนุ่มเขาสัญญาอย่างแน่วแน่ว่า จะไม่มีอะไรทำลายครอบครัวนี้อีก พรุ่งนี้จะเป็นวันใหม่ แต่ความสุขและความรักของคืนนี้จะอยู่กับพวกเขาตลอดไป เช้าตรู่ของวันใหม่มาถึงแสงอ่อนของดวงอาทิตย์ลอดผ่านหน้าต่าง ชายหนุ่มลุกขึ้นจากม้านั่งไม้เดินไปเตรียมน้ำร้อนและอาหารเช้าให้ครอบครัว เด็กๆเริ่มตื่นทีละคนวิ่งเข้ามาหาเขาด้วยความสดใสและรอยยิ้ม ภรรยาตามมาพร้อมกับผ้าขนหนูและรอยยิ้มอ่อนโยน ชายหนุ่มหยิบแก้วน้ำให้ลูกๆแต่ละคนดวงตาเต็มไปด้วยความรักและความอบอุ่น เด็กๆมองหน้าเขาแล้วหัวเราะเบาๆราวกับบอกว่าพ่ออยู่กับเราแล้ว ภรรยานั่งลงข้างชายหนุ่มมือหนึ่งจับมือเขาไว้มือหนึ่งลูบผมลูกคนเล็ก บรรยากาศเต็มไปด้วยความสงบและความสุข เสียงนกขับร้องอยู่ข้างนอกดอกไม้ในสวนเริ่มเบ่งบาน ชายหนุ่มมองรอบบ้านรู้สึกถึงชีวิตใหม่และโอกาสที่เขาได้รับ เขานั่งลงกับครอบครัวกินอาหารเช้าพร้อมกันเสียงหัวเราะและการพูดคุยเต็มบ้าน เด็กๆเล่าเรื่องราวเล็กๆจากวันที่ผ่านมาชายหนุ่มฟังด้วยรอยยิ้มกว้าง ภรรยาสบตาเขาน้ำตาแห่งความสุขค่อยๆไหลลงแก้ม ชายหนุ่มรู้แล้วว่าความอดทนความรักและความเข้าใจทำให้พวกเขากลับมารวมกันได้อีกครั้ง หลังอาหารเช้าพวกเขาเดินออกไปในสวนด้วยกัน เด็กๆวิ่งเล่นขุดดินปลูกต้นไม้เล็กๆ ชายหนุ่มช่วยปลูกต้นไม้พร้อมกับเด็กๆรู้สึกถึงความเชื่อมโยงและชีวิตใหม่ ภรรยายืนมองรอยยิ้มของครอบครัวสายตาเต็มไปด้วยความหวัง ลมเช้าแผ่วพัดผ่านสวนและใบไม้ ทุกอย่างราวกับบอกว่าอดีตสามารถเป็นบทเรียนแต่ไม่สามารถทำลายความรักแท้ได้ ชายหนุ่มก้มลงกอดลูกๆอีกครั้ง เด็กๆซุกเข้ากับพ่อแม่น้ำตาแห่งความกลัวและความเสียใจในอดีตหายไปแล้ว แสงแดดสาดลงบนบ้านและสวนสร้างความอบอุ่นให้หัวใจทุกคน ครอบครัวยืนอยู่ด้วยกันมองออกไปข้างนอกด้วยความมั่นใจ วันนี้คือการเริ่มต้นชีวิตใหม่ และครั้งนี้พวกเขาจะก้าวไปข้างหน้าด้วยกันด้วยความรักความเข้าใจและความสุขที่แท้จริง บ่ายแก่ๆแสงแดดเริ่มอ่อนลงบ้านและสวนเต็มไปด้วยความเงียบสงบ ชายหนุ่มนั่งพักบนม้านั่งไม้เด็กๆเล่นอยู่รอบๆเขาด้วยรอยยิ้มสดใส ภรรยานั่งใกล้ๆค่อยๆจัดผมลูกคนเล็กอย่างใจเย็น สายลมพัดผ่านอย่างแผ่วเบาทำให้ใบไม้ไหวและเสียงลมดังเบาๆ ชายหนุ่มมองลูกๆแต่ละคนด้วยความรักและความภูมิใจ เขาสัมผัสได้ถึงชีวิตใหม่ที่เต็มไปด้วยความอบอุ่นและความสมบูรณ์ เด็กๆหยุดเล่นวิ่งเข้ามาหาเขาและซุกเข้ากับอ้อมแขน ชายหนุ่มโอบพวกเขาแน่นที่สุดน้ำตาแห่งความสุขไหลลงแก้ม ภรรยาสบตาเขาอย่างเงียบๆมือหนึ่งจับมือเขาไว้ พวกเขานั่งอยู่ด้วยกันราวกับโลกหยุดหมุนเพื่อตอนนี้ เสียงหัวใจของทุกคนสอดประสานกันเป็นจังหวะเดียว ชายหนุ่มลุกขึ้นเดินไปรอบสวนกับเด็กๆ พวกเขาช่วยกันรดน้ำต้นไม้และดูแลดอกไม้เล็กๆ เด็กคนโตหัวเราะเมื่อดินเปื้อนมือเขายิ้มและเช็ดมือให้ เด็กคนกลางวิ่งไปเก็บดอกไม้เล็กๆมามอบให้พ่อ ชายหนุ่มรับไว้ด้วยรอยยิ้มอ่อนโยนน้ำตาแห่งความสุขไหลอีกครั้ง เด็กคนเล็กซุกเข้ากอดเขาแน่นทำให้หัวใจเขาเต็มไปด้วยความอบอุ่น ภรรยายืนดูทุกอย่างด้วยรอยยิ้มเงียบแต่เต็มไปด้วยความเข้าใจและความรัก ชายหนุ่มหันไปมองท้องฟ้าแสงแดดสาดลงบนบ้านและสวน เขารู้แล้วว่าครอบครัวของเขาได้กลับมารวมตัวกันอย่างแท้จริง ความผิดพลาดและความเจ็บปวดในอดีตถูกแทนที่ด้วยความรักความอบอุ่นและความหวังใหม่ พวกเขายืนอยู่ด้วยกันราวกับโลกทั้งใบเป็นของพวกเขา ชายหนุ่มกอดภรรยาและลูกๆอีกครั้งสัญญาว่าจะปกป้องครอบครัวนี้ไม่ให้สิ่งใดมาทำลายได้ เสียงหัวเราะและรอยยิ้มของเด็กๆก้องอยู่ในสวน ลมเย็นแผ่วผ่านใบไม้ไหวเบาๆเป็นจังหวะเรียกความสงบและความสุข วันนี้คือการเริ่มต้นชีวิตใหม่ของครอบครัว และครั้งนี้พวกเขาจะเดินไปด้วยกันด้วยความรักความเข้าใจและความเข้มแข็ง หัวใจของชายหนุ่มเต็มไปด้วยความสุขและความสงบ บ้านหลังเล็กเต็มไปด้วยรอยยิ้มเสียงหัวเราะและความรักที่แท้จริง ทุกอย่างราวกับบอกว่าบทเรียนจากอดีตทำให้พวกเขาเข้มแข็งและพร้อมสำหรับอนาคต เด็กๆวิ่งเล่นต่อไปภรรยากอดเขาแน่น และชายหนุ่มรู้ว่าตั้งแต่วันนี้ครอบครัวของเขาจะอยู่ด้วยกันอย่างมั่นคงตลอดไป ค่ำคืนเริ่มคลี่คลายท้องฟ้าบ้านหลังเล็กอบอวลไปด้วยแสงสลัวจากตะเกียงและดวงดาว เด็กๆนอนหลับอยู่ในห้องนอนของตนเองหัวใจเต็มไปด้วยความปลอดภัยและความอบอุ่น ภรรยานั่งอยู่ข้างชายหนุ่มบนม้านั่งไม้ในสวนหลังบ้าน เธอวางมือบนมือเขาเบาๆแต่มั่นคงราวกับบอกว่าเราผ่านมันมาแล้ว ชายหนุ่มสูดลมหายใจลึกฟังเสียงลมพัดและเสียงใบไม้ไหว ทุกสิ่งรอบตัวเขาเต็มไปด้วยชีวิตและความสงบที่เขาไม่เคยสัมผัสมาก่อน เขามองไปยังดวงดาวบนฟ้าสะท้อนถึงความหวังและโอกาสใหม่ 10 ปีแห่งความเจ็บปวดและความเสียใจเหมือนถูกละลายด้วยความรักที่กลับคืนมา ชายหนุ่มลุกขึ้นเดินไปเปิดหน้าต่างให้ลมเย็นพัดเข้ามา กลิ่นดินและดอกไม้ในสวนเข้ามาผสมกับอากาศยามค่ำ เขาหันไปมองภรรยารอยยิ้มและสายตาที่เต็มไปด้วยความเข้าใจทำให้หัวใจเขาอ่อนลง พวกเขานั่งด้วยกันเงียบๆแต่เต็มไปด้วยความอบอุ่น ชายหนุ่มก้มลงจูบหน้าภรรยาอย่างอ่อนโยน มือของเขาสัมผัสหน้าลูกๆผ่านประตูห้องนอนรู้สึกถึงความสุขและความสงบ เขาได้เรียนรู้แล้วว่าความรักและความอดทนสามารถเยียวยาทุกบาดแผล เสียงหัวใจของครอบครัวสอดประสานกันเป็นจังหวะเดียว แสงดาวสะท้อนบนบ้านและสวนราวกับโลกทั้งใบกำลังยิ้มให้พวกเขา ชายหนุ่มลุกขึ้นอีกครั้งเดินไปกลางสวนพร้อมกับภรรยา เด็กๆเริ่มขยับตัวออกจากห้องนอนเข้ามาใกล้พ่อแม่ด้วยรอยยิ้มเต็มหน้า พวกเขาโอบกอดกันแน่นรู้สึกถึงความอบอุ่นที่แท้จริง เสียงหัวเราะของเด็กๆก้องอยู่รอบสวน ชายหนุ่มหันมามองภรรยาอีกครั้งความรักและความเข้าใจเต็มอยู่ในสายตา คืนนี้เต็มไปด้วยความสงบความสุขและความหวัง ชายหนุ่มรู้แล้วว่าตั้งแต่วันนี้ครอบครัวของเขาจะไม่ถูกทำลายอีก ทุกคนอยู่ด้วยกันในอ้อมกอดของความรักความอบอุ่นและความมั่นคง และในค่ำคืนนี้แสงดาวและสายลมเป็นพยานแห่งชีวิตใหม่ พรุ่งนี้และทุกวันข้างหน้าครอบครัวนี้จะก้าวไปด้วยกันอย่างเข้มแข็งและสมบูรณ์ รุ่งเช้าวันใหม่มาถึงแสงแดดอ่อนๆลอดผ่านหน้าต่างบ้าน ชายหนุ่มตื่นขึ้นก่อนเด็กๆมองออกไปนอกสวนเห็นดอกไม้บานสะพรั่งและใบไม้ที่ชุ่มน้ำค้าง เขายืนขึ้นสูดลมหายใจลึกรู้สึกถึงความสดชื่นและความสงบในใจ ภรรยาตื่นตามมาเดินเข้ามาใกล้พร้อมรอยยิ้มอ่อนโยน เด็กๆเริ่มตื่นทีละคนวิ่งเข้ามาหาพ่อแม่ด้วยรอยยิ้มสดใส ชายหนุ่มโอบลูกทั้งสามแน่นที่สุดรู้สึกถึงความอบอุ่นและความรักที่แท้จริง ภรรยาจับมือเขาแน่นมืออีกข้างลูบผมลูกคนเล็กเบาๆ เสียงหัวเราะของเด็กๆก้องอยู่รอบบ้านทำให้ทุกความทรงจำเจ็บปวดคลายลง ชายหนุ่มเดินออกไปในสวนกับครอบครัวเด็กๆวิ่งไล่จับกัน เขาช่วยลูกปลูกต้นไม้เล็กๆในสวนภรรยายืนมองด้วยรอยยิ้ม สายลมพัดเบาๆผ่านต้นไม้ใบไม้ไหวและเสียงนกร้องเป็นจังหวะเดียวกับหัวใจของเขา เขามองไปที่บ้านใหม่เห็นความอบอุ่นและชีวิตเต็มไปทุกมุม ชายหนุ่มรู้แล้วว่าความผิดพลาดในอดีตสามารถกลายเป็นบทเรียนที่ล้ำค่า เขาก้มลงจูบหน้าลูกๆแต่ละคนอย่างช้าๆ เด็กๆซุกเข้ากับพ่อแม่รอยยิ้มและเสียงหัวเราะแทนความกลัวและน้ำตาที่เคยมี ภรรยาสบตาเขาน้ำตาแห่งความสุขไหลลงแก้มเบาๆ ชายหนุ่มลุกขึ้นเดินรอบสวนกับครอบครัวเรียนรู้ที่จะให้ความรักและความเอาใจใส่เต็มที่ แสงแดดอบอุ่นสาดลงบนสวนและบ้านราวกับโลกทั้งใบให้ชีวิตใหม่แก่พวกเขา พวกเขาหยุดยืนอยู่ด้วยกันมองออกไปข้างนอกสายตาเต็มไปด้วยความหวัง เด็กๆหัวเราะและวิ่งเล่นต่อไปภรรยายืนกอดเขาแน่น ชายหนุ่มรู้แล้วว่าตั้งแต่วันนี้ครอบครัวของเขาจะเดินไปด้วยกันด้วยความรักความเข้าใจและความเข้มแข็ง บ้านหลังเล็กเต็มไปด้วยรอยยิ้มเสียงหัวเราะและความอบอุ่นที่แท้จริง เขาหันไปมองฟ้าแสงแดดสะท้อนบนสวนและบ้านราวกับบอกว่าอนาคตของพวกเขาสดใสและเต็มไปด้วยชีวิต และครอบครัวนี้พร้อมแล้วที่จะก้าวไปด้วยกันตลอดไป ค่ำคืนมาถึงอีกครั้งแสงจันทร์สาดลงบนบ้านและสวน เด็กๆหลับสนิทในห้องนอนของตนเองรอยยิ้มยังติดอยู่บนใบหน้าแม้ในความฝัน ชายหนุ่มนั่งอยู่บนม้านั่งไม้ข้างภรรยามือหนึ่งจับมือเธอมืออีกข้างลูบหลังลูกคนเล็ก สายลมเย็นพัดเข้ามาเบาๆใบไม้ไหวเป็นจังหวะเรียบง่ายแต่เต็มไปด้วยชีวิต เขามองขึ้นไปที่ดวงดาวบนฟ้าความงดงามของมันทำให้หัวใจสงบ10 ปีแห่งความเจ็บปวดความเข้าใจผิดและความเสียใจกลายเป็นบทเรียนอันล้ำค่า ชายหนุ่มหันไปมองภรรยารอยยิ้มและสายตาที่เต็มไปด้วยความรักทำให้เขารู้สึกถึงความอบอุ่นอย่างแท้จริง พวกเขานั่งอยู่เงียบๆราวกับโลกทั้งใบหยุดหมุนเพื่อครอบครัวนี้ ชายหนุ่มก้มลงจูบหน้าลูกแต่ละคนช้าๆและเต็มไปด้วยความรัก ภรรยาโอบกอดเขาแน่นมือหนึ่งลูบผมลูกคนเล็กมือหนึ่งจับมือเขาแน่น เสียงหัวใจของครอบครัวสอดประสานกันเป็นจังหวะเดียว บ้านเต็มไปด้วยความสงบความอบอุ่นและความรัก ชายหนุ่มลุกขึ้นเดินไปรอบสวนกับภรรยา เด็กๆค่อยๆลืมตาและเดินเข้ามาใกล้พ่อแม่ด้วยรอยยิ้มสดใส พวกเขากอดกันแน่นรู้สึกถึงความอบอุ่นที่แท้จริง เสียงหัวเราะของเด็กๆก้องอยู่รอบบ้านทำให้หัวใจชายหนุ่มเต็มไปด้วยความสุข แสงจันทร์สะท้อนบนสวนและบ้านราวกับบอกว่าโลกทั้งใบยอมรับการกลับมาของครอบครัวนี้ ชายหนุ่มรู้แล้วว่าการให้อภัยและการเริ่มต้นใหม่สามารถเยียวยาทุกบาดแผล พวกเขายืนอยู่ด้วยกันในแสงจันทร์ราวกับโลกทั้งใบกลายเป็นบ้านที่อบอุ่น ทุกลมหายใจเต็มไปด้วยความรักความเข้าใจและความหวัง ชายหนุ่มหันไปมองภรรยาอีกครั้งน้ำตาแห่งความสุขไหลลงบนแก้ม คืนนี้เป็นคืนแห่งความสงบความอบอุ่นและความสุขที่แท้จริง และครอบครัวนี้จะก้าวไปด้วยกันอย่างมั่นคงตลอดไป พรุ่งนี้จะเป็นวันใหม่แต่บทเรียนความรักและความเข้าใจในวันนี้จะอยู่กับพวกเขาตลอดไป รุ่งเช้าวันใหม่แผ่เข้ามาเบาๆแสงแดดอ่อนๆสาดลงบนบ้านและสวน ชายหนุ่มลุกขึ้นเดินไปรอบๆบ้านมองลูกๆเล่นอยู่ด้วยรอยยิ้มสดใส ภรรยาตามมาพร้อมรอยยิ้มอ่อนโยนมือหนึ่งจับมือเขามือหนึ่งลูบผมลูกคนเล็ก เด็กๆวิ่งเข้ามาหาพ่อแม่หัวเราะและเล่นด้วยความสนุกสนาน ชายหนุ่มโอบกอดพวกเขาแน่นที่สุดน้ำตาแห่งความสุขไหลลงบนแก้ม ภรรยาสบตาเขาน้ำตาแห่งความเข้าใจและความรักค่อยๆไหล ชายหนุ่มหันมองบ้านใหม่และสวนรอบๆความอบอุ่นและชีวิตเต็มไปทุกมุม เขารู้แล้วว่าความผิดพลาดในอดีตสามารถเปลี่ยนเป็นบทเรียนอันล้ำค่า ทุกคนยืนอยู่ด้วยกันมองออกไปยังโลกกว้างด้วยความหวังและความมั่นคง เด็กๆซุกเข้ากับพ่อแม่น้ำตาแห่งความกลัวและความเสียใจหายไปหมด แสงแดดอบอุ่นสาดลงบนสวนและบ้านเป็นสัญญาแห่งชีวิตใหม่ ชายหนุ่มสัญญากับตัวเองว่าจะปกป้องครอบครัวนี้และรักพวกเขาอย่างแท้จริง ภรรยายิ้มให้เขามือหนึ่งกุมมือเขาอีกครั้ง ครอบครัวนี้ยืนอยู่ด้วยกันเต็มไปด้วยความรักความเข้าใจและความอบอุ่น เสียงหัวเราะของเด็กๆก้องอยู่รอบบ้าน และในที่สุดชายหนุ่มภรรยาและลูกๆก็ได้เริ่มต้นชีวิตใหม่ด้วยกัน ทุกบาดแผลในอดีตถูกเยียวยาด้วยความรักและความเข้าใจ บ้านหลังเล็กเต็มไปด้วยความสุขเสียงหัวเราะและรอยยิ้ม และครั้งนี้ครอบครัวนี้จะอยู่ด้วยกันอย่างมั่นคงตลอดไป แสงแดดและสายลมเป็นพยานแห่งชีวิตใหม่ความรักและความหวังที่ไม่มีวันจาง เรื่องราวจบลงด้วยความสงบความอบอุ่นและบทเรียนแห่งความอดทนความรักและความเข้าใจ ครอบครัวของเขาเดินไปข้างหน้าพร้อมกันสู่อนาคตที่สดใสและเต็มไปด้วยความสุข